นี่คือบ้านมินิมอลมูจิในงบไม่ถึง สอง ล้าน บ้านสวยสไตล์ญี่ปุ่นผ่อนเดือนละ แปดพัน มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ รอบบ้านมีสวน อีกทั้งยังใกล้เซเว่นดอนแก้วพลาซ่า หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆเอง หมดห่วงเรื่องของกิน ด้านหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ สอง คัน รถไฟฟ้าก็สามารถจอดได้ ตอบโจทย์ยุคนี้จริงๆ ไปดูด้านในบ้านกันเลย อันนี้เป็นห้องโถงรับแขก ซ้ายมือเป็นห้องครัว เขาเป็นครัว built-in มีอ่างล้างจาน เอาไว้ใช้วางของติดตั้งไมโครเวฟและเก็บของได้เยอะ และเขาแถมเตาแก๊สสองเตาพร้อม hood ดูดควันมาให้ด้วย ต่อไปไปดูห้องน้ำบริเวณห้องโถงรับแขก มีชุดอาบน้ำ rain shower ส่วนพวกสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ American Standard นะเออ ภายในบ้านเนี่ยเย็นเพราะเขามีฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ส่วนห้องนอนมี สาม ห้อง ห้องที่ หนึ่ง เป็นห้องหน้าต่างกลม และมีห้องน้ำอยู่ในตัว เป็นห้อง master bedroom ของบ้านมินิมอลมูจิหลังนี้เลยครับ ห้องนอนที่ สอง กว้างโล่งโปร่งอยู่ตรงข้ามห้อง master bedroom และห้องนอนที่ สาม อยู่บริเวณกลางบ้าน ซึ่งบ้านทั้งหลังใช้วัสดุจาก เอส ซี จี และแบรนด์ชั้นนำระดับโลกในการก่อสร้าง มั่นใจในมาตรฐานและความแข็งแรงของตัวบ้านได้เลย ไปดูในส่วนของบริเวณข้างบ้าน เขาปูกระเบื้องและสนามหญ้า และมีระบบกำจัดปลวกรอบตัวบ้านเลย ซึ่งเขาใช้น้ำประปาและไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ดินของบ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร ถัดไปเป็นบ้านมินิมอลมูจิแบบที่ สอง ซึ่งแตกต่างจากบ้านแบบที่ หนึ่ง ตรงหน้าต่างห้องนอน เป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อน นอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยครับ จะบ้านมินิมอลมูจิแบบที่ หนึ่ง หรือแบบที่ สอง แบบไหนก็น่าอยู่ พักผ่อนสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัว ให้ความเป็นส่วนตัวในบรรยากาศดีๆที่เชียงใหม่ พิกัดอยู่ที่อำเภอสารภี เดินทางไปถึงสนามบินเชียงใหม่แค่ ยี่สิบ นาที บ้านทำเลดีๆอยู่ในย่านชุมชนขนาดใหญ่เดินทางสะดวก ทั้งหมดนี้คือบ้านในโครงการนาคิระ สานฝันให้คนอยากมีบ้านในราคาที่เอื้อมถึง บ้านมินิมอลมูจิหลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะครับ